ช่วงนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่กันกับเกมฝนเทลงมา และผู้โชคดีที่จะได้ลงมาเล่นเกมนี้ก็คือแบงค์และอ้อยใจครับ สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับสู่ Woody Show นะครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะพี่วูดดี้
เป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะว่าคนดูเยอะมาก แล้วก็ได้มาอยู่ใกล้พี่วูดดี้ขอบคุณ
ดีใจดีใจ พร้อมจะร่วมเล่นเกมนี้กับเราแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวให้พี่วูดดี้อธิบายกติกาหน่อยนะครับวูดดี้จะอ่านคำถามให้ฟังนะครับ ถ้ารู้คำตอบแล้วให้รีบหยิบขวดวูดดี้ซีล็อกขึ้นมา เห็นขวดซีล็อกที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ ใครหยิบได้คนนั้นจะมีสิทธิ์ตอบคำถาม ถ้าตอบถูกก็จะได้เข้าไปดึงร่มทั้ง 5 คันเลือกเลยว่าจะเอาร่มไหนนะครับ ซึ่งถ้าดึงลงมาและเจอน้ำคุณจะเปียกไปทั้งตัว และจะได้รับเงินรางวัล1 บาท เยอะมาก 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 ทั้งเปียกด้วยแล้วก็ได้เงิน1 บาทด้วย แต่ถ้าดึงลงมาเป็นแบงค์รับไปเลยครับ 10,000 บาท เลือกให้ถูก ดึงให้โดน ถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่ เอามือไว้ด้านหลังนะครับ เอามือไว้ด้านหลังนะครับ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีว่าคุณเปรมสุดาเป็นผู้อ่านข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงฝนฟ้าอากาศทางช่อง 7 ตอนนี้คุณอยู่ในรายการอะไรครับ อ้อยใจ
วูดี้โชว์ค่ะ
ถูกต้อง คันไหนดีอ้อยใจ เลือกเลย
อันนี้แล้วกันค่ะ
โอเค โชคดีครับ พร้อมนะครับอ้อยใจ 1 2 3สดชื่นไหม
สดชื่นมากค่ะ
น้ำเย็นไหมคะ
น้ำค่อนข้างจะอุ่นๆนิดนึงค่ะ
อยากได้เย็นกว่านี้ไหมคะ
ก็ใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ
ท้าทายนะเนี่ยข้อ 2 ครับ วิตามินซีเสื่อมสภาพได้เร็วกว่าปกติเมื่อเจอความร้อนความชื้นและแสงคำถามคือเพลงแสงสุดท้ายเป็นของศิลปินวงไหนครับ อ้อยใจ
บอดี้สแลมค่ะ
ถูกต้อง เลือกเลยครับจะเอาคันไหนฮะ
อันนี้แล้วกันค่ะ
อันหน้านะครับ จับไว้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2เมื่อเช้านี้ไหว้เมื่อเช้าไหว้พระป่ะครับเมื่อเช้าไหว้พระไหมยัง
สวดมนต์ค่ะสวดมนต์
สวดมนต์แล้วนะครับ 1 2และขอเงินป่ะครับ
ขอค่ะ
ขอนะครับ1 2 ดึง เย็นไหมครับ
อันนี้เริ่มเย็นแล้วค่ะเริ่มเย็นเริ่มเย็นเริ่มเย็น
เริ่มเย็นแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปพี่จะใส่น้ำแข็งคอยดูนะฮะทีมงานใส่น้ำแข็งด้วย
อ๋อโอเค โอ้
ข้อ 3 ครับในปีพุทธศักราช 2561 ประเทศไทยมีปริมาณขยะ 28.8 ล้านตันคิดเป็น 71,764 ตันต่อวันเมื่อพิจารณาแหล่งที่มาของขยะทะเลในทะเลแล้วคุณแพ้อาหารทะเลหรือไม่
ไม่แพ้ครับ
ไม่แพ้ ถูกต้อง เลือกเลยครับเอาคันไหนครับแบงค์
อันนี้เลยแล้วกันครับ
โอ้ย
1 2 3ข้อต่อมาข้อที่ 4 ครับลำปางหนาวมากและพี่มากเป็นผัวของใคร อ้อยใจครับ
แม่นาคค่ะ
ถูกต้อง ข้อไหนดีข้อไหนดี
น้ำยังเหลืออยู่ไหมคะ
ไม่รู้สิลองดึงเอาข้อไหนครับ
เอาอันนี้ละกัน
เชิญครับ
อันนี้
1 2 3คำถามสุดท้ายแล้วประจำที่ครับ คำถามสุดท้ายแล้วตั้งใจเล่นนะครับ ทีวีราคา 10,000 บาทลูกอมราคาเม็ดละ1 บาทถ้าซื้อ 10,000 เม็ดเป็นราคาเท่าไหร่
10,000 บาท
ถูกต้อง แบงค์
สุดท้าย
คันไหนดี
อันนี้แหละครับ
1 2 3ยินดีกับแบงค์ด้วยนะครับได้เงินไป 10,000 บาท และทั้งคู่นะฮะยังได้รับเครื่องดื่มวิตามินซีวูดี้ซีล็อกไปดื่มฟรีคนละ 1 ปี จัดให้เรียบร้อยแล้วนี่ อย่าลืมนะครับดื่มวูดี้ซีล็อกขวดเขียววิตามินซีเต็มๆมีทั้งรสเลมอนและส้มหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ร้านสะดวกซื้อและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ